จากล้มละลายกลับมารวยชีวิตบุ๋มตรีรักษ์บินเมืองนอกซื้อบ้านที่อเมริกาเผยความสัมพันธ์นีโน่ เรียกว่าต้องเคาะสนิมกันเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงบุ๋มตรีรักษ์รักการดี ที่ห่างหายจากงานละครไปนานถึง 29 ปี แต่ล่าสุดเจ้าตัวกลับมารับงานละครอีกครั้ง หลังกลับมาอยู่เมืองไทยมากขึ้นเพราะคุณแม่วัย 80 กว่าขอร้อง บอกว่าตนใช้ชีวิตอิสระมาครึ่งชีวิตที่ต่างประเทศเลยมองว่าอิ่มตัวแล้วกับความสนุกอยากดูแลใกล้ชิดแม่มากขึ้น แต่ยังคงไม่ทิ้งสังคมที่อเมริกา ส่วนงานละครขอดู feedback เรื่องสายรุ้งก่อนว่าแฟนๆยังชอบการแสดงตนไหม ค่อยกลับมารับละครเต็มตัว พร้อมออกปากชื่นชมนักแสดงเด็กรุ่นใหม่เก่งและมีวินัย ทำให้ทำงานง่ายจนตนไม่กังวลในการกลับมาทำงานแม้จะกลับมารับบทแม่ นักแสดงรุ่นใหญ่ยังบอกอีกว่าเรื่องที่รับเล่นได้มีโอกาสร่วมงานกับป้องณวัฒน์ที่เจ้าตัวแอบปลื้มสมัยหนุ่มสาว พร้อมแย้มเคล็ดลับความงามว่าได้หมอที่ปรึกษาในไทยดูแลผิวพรรณให้อ่อนเยาว์เรียกว่าไม่ยอมแก่ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่นีโน่เมธานีตามจีบโดยเผยว่าเพื่อนบุ๋มบอกว่าให้เลือกระหว่างแต่งงานมีครอบครัว มีสามีมีลูกกับสวยดูเด็กแต่ต้องโสดตลอดชีวิต จะเลือกอะไรบุ๋มเลือกความสวย บุ๋มเลยตัดสินใจไม่แต่งงานไม่มีลูก เป็นคน แต่มีลูกเป็นหมาเป็นแมวพอบุ๋มเลือกความสวยความโสดมากกว่ามีสามีค่ะ สวยขนาดนี้ไม่มีหนุ่มจีบเลยเหรอ น่าจะรู้นะว่าช่วงนี้มีใครมาอ่อยบุ๋ม แต่เชื่อไหมว่าเขายังไม่กล้าจีบ เขาบอกกลัวปากบุ๋ม เพราะบุ๋มปากจัด ปากกระเทยดีๆนี่เอง หนุ่มคนนั้นคือนีโน่เมธานีใช่ไหม ช่วงนี้เขาก็เริ่มจีบ น้องๆ คีตาก็ชงกันใหญ่ พี่บุ๋มไม่ใจอ่อนเหรอ แล้วก็บอกไม่ใจอ่อน เพราะบุ๋มยังมีความสุขกับการเป็นสาวโสดอยู่ แต่ไม่แน่นะ ถ้า 60 แล้วเกิดบุ๋มใจอ่อนกับใครขึ้นมา บุ๋มอาจจะชวนเข้ามาแต่งงาน อย่าลืมว่าบุ๋มเป็นผู้หญิงที่ถามผู้ชายก่อนว่ามีแฟนหรือยัง เพราะฉะนั้นบุ๋มจะเป็นผู้หญิงที่ถามผู้ชายก่อนว่ามาแต่งกับฉันไหม แล้วกับพี่โน่ล่ะ อยากรู้ใช่ไหมว่าเขาจีบจริงหรือเปล่า ไปถามเลยว่าจีบบุ๋มตรีรักษ์จริงหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ วันที่ประชุมกันวันนั้น ที่ข่าวออกมา เจ้าแฝดนรกฝันดีฝันเด่น เอชุติมา ฮันนี่ภัสสร หรือแม้กระทั่งเขตฐานทัพ ทุกคนมาถามบุ๋มและชงใหญ่แล้ว วันนั้นบุ๋มงงมาก ทุกคนถามว่าพี่บุ๋มไม่รู้เหรอว่าพี่โน่แอบมองพี่ตั้งแต่วันซ้อมเพลง เราไม่รู้เรื่องเลย บุ๋มเจอน้องๆทุกคนก็คุยเล่น บุ๋มก็ไม่ได้คิดอะไร จนวันแถลงข่าวก็ยังถามว่าพี่บุ๋มไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ก็เลยได้รู้ว่ามีคนแอบมองนั่นเอง